สวัสดีค่ะทุกคนช่องแม็กไปเรียวกลับแล้วเธอห่างหายไปนานมากเลยนะจ๊ะบอกเลยว่ากลับมาวันนี้เรามาในชั่นกับพี่มินกันดีกว่ามินฮยอนบอกเลยว่าเป็นโซโล่ที่เห็นภาพปกไปก็คือมีความกรี๊ดกรี๊ดมากเธอดูภาพฉันขึ้นณเวลานี้เลยดูสิเธอดูเอาไว้เลยว่าเป็นภาพที่ความแบบกร้าวใจและมีความหล่อมากอ่ะดูภาพถัดไปก็ยังงานดีถัดไปก็ยังงานดีบอกเลยว่าฉันกรีดและกรีดร้องมากเพราะฉันก็วันนี้เราจะไม่พูดเยอะการเกริ่นนำเพราะว่าเพลงปล่อยตั้งแต่4 โมงเย็นเลยมีความรู้สึกว่าอยากดูมากเพราะฉันก็อย่ารอช้าเลยเรามาฟังเพลงของพี่มินกันเลยว่าจะเป็นในรูปแบบไหนมาฟังกันเลยจ้า เมื่อกี้เหมือนรู้สึกว่าฉันพูดพันลิ้นพันมากตื่นเต้นไงตื่นเต้น มาดูเลยแค่แบบโอ้โหดวงตาเขาหล่อมาก
눈이 감긴 순간
ขอเพิ่มแสงไฟกับสีสันหน่อย
망설임은 잠 깐 깊이 들여다보려 해. 쉽게 헤어날 수 없 게
หล่อมาก
조금 아슬하면 어때? 내게 좀 더 닿길 원해. 내 속으로 번져간 맘 다그칠수록 휘어잡아.
โอ้ย MV มีความแบบโลกสองด้านนะ
입 사이인 이 밤 숨소리도 울리지.
โอ้ยขอบตาดำแล้วคิดถึงสมัยตอน NUEST เลยโอ้ my god
이건 진실 혹은 거 짓.
อ้าว
Why don't you know? Can you see? 예고 없이 너를 사로잡을 타이밍 네 눈에 비친 privacy
โอ้ โอ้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 
You
โอ้
계획 없이
อดีเป็นแวมไพร์เหรอ
같이 느낌대로
หล่อมากอ่ะ
가도 돼. 찾아봐 내 안에 hidden side. 남은 입술 위로
ฉันเป็นผู้หญิงทีฉันก็งงว่าแบบเขามาจากไหนโอ้เขาหายตัวได้
깊게 속삭여 모든 예상을 앞서가 거리를 좁혀가
โอ้ยดีจังหวะแบบใช้ได้
넌 또 다른 나를 바라봐.
ฮะ
날 삼킬 듯
MV มีความหลายเรื่องราวมากจ้ะ
네 주위를 맴돌지. 경계심을 풀어
คือฉันโอ้ my god
Gotta let you know. Can you see? 예고 없이 너를 사로잡
เฮ้ยดีจังหวะดีฉันชอบเลยเนี่ย
을 privacy
ผู้หญิงเป็นคือฉันจริงๆนะคือเห็นแล้วแบบอึ้งอึ้งในความหล่อ
작은 빈틈 하나같이 느낌대로 채워가도 돼. 찾아봐 내 안에 hidden side. 낯설지 않아 네 모든 시선
โอ้ transition ดีมาก
전부 찾을 것만 같아. 눈을 떼지 말아줘. 이미 넌 다 알고 있잖아. I can't see 어김없이 내게 사로잡힐 타이밍. 난 오직 Privacy 멈출 수 없는 우리의 secret 어질러진 작은 감정 하나까지 놓치지 마
แต่งานหล่อให้เลยอ่ะหล่อทุกช็อตเลยอะ
느껴봐 내 안에 hidden side 전부 느껴봐 hidden side 내게 빠져들어
เป็นนักมายากลเหรอว่ายังไงอ่ะ
더 깊이
หรือแวมไพร์
전부 느껴봐 hidden side 찾아내야 돼 hidden side 깊이 빠져들어 you and me 남김없이 전부 가져가 hidden side.
พอหนุ่ม ชุดเสือดาวเหรอยังไงอ่ะ ทุกคนงง มันคือการซ่อนอีกด้านหนึ่งหรือว่ายังไงแต่บอกเลยว่าความร้อนนี้คือฉันคือแบบ หล่อมากหล่อมากฉันคิดว่าถ้าใครดู MV เพลงนี้สิ่งที่ได้เห็นตอนแรกคือความหล่อและความหล่อหล่อต้นหล่อกลางและหล่อปิดท้ายคือหล่อทั้งคลิปเลยเธอและเพลงจังหวะต่างๆบอกเลยว่าฟังรอบแรกก็รู้สึกมีถึงความหลอนหูมีความรู้สึกว่าติดหูแน่ๆและได้คิดว่าใครฟังเพลงนี้นะรับรองว่ามันจะมีจังหวะบางอย่างที่แบบขอบกาวอ่ะเธอฉันฟังรู้สึกว่าแค่จังหวะเพลงเริ่มต้นอ่ะแค่เสียงแบบเหมือนเสียงจังหวะเหมือนกลองหรืออะไรสักอย่างที่แบบเริ่มต้นมาแต่ตอนต้นเพลงอ่ะก็มีความเชื้อเชิญให้อยากฟังทั้งเพลงแล้วว่าแล้วพอฟังทั้งเพลงปุ๊บก็คือแบบเลิศดีงามดีจริงๆและอย่างหนึ่งคืออะไรป้าชอบ MV รู้สึกว่า MV อ่ะแล้วรู้สึกเขาคุมโทนเป็นความแบบ feel ประมาณแบบว่าสีมีความแบบน้ำเงินน้ำเงินอ่ะแล้วพอแบบโทนออกน้ำเงินน้ำเงินเอาคว้าคว้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมาเจอกับผิวพี่มินอ่ะ มันมีความฉ่ำ MV นี้มันมีความฉ่ำมันมีความฉ่ำของความแบบอิ่มน้ำรู้สึกว่าฉันดูรู้สึกว่าฉันมีความรู้สึกว่าฉันนอนเต็มอิ่มมากมันมีความอิ่มน้ำในเพลงนี้ทั้งเพลงจริงๆความหล่อก็ดีอยู่แล้วใช่ปะเจอแสงสีใน MV ไปปุ๊บก็คือดีงามและความลึกลับซับซ้อนใน MV ก็คือมีความแบบโอ้ยเธอหลากหลายเรื่องราวฉันดูฉันก็รู้สึกว่าเอ๊ะอะไรยังไงนักมายากลบ้างล่ะเป็นแวมไพร์บ้างล่ะหรือพลังจิตอะไรที่อยากรู้เธอมันเป็น Hiding Side ที่แบบว่าโอ้ my god ดีงามทั้งเพลงจริงแล้วก็ฝากเพลง Hidden Side ของพี่มินด้วยบอกเลยว่าใครฟังเพลงนี้รับรองฟังครั้งแรกโดนมนต์สะกดและชอบทั้งเพลงแน่นอนเธอแล้วถ้าใครแฟนคลับพี่มินอยากมาบอกอยากพูดคุยก็คอมเมนต์มาอวยเพลงนี้ด้วยกันเธอและที่สำคัญเธอเลยป่ะแฟนคลับทุกคนอย่าลืมไปปั่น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 พี่มินด้วยและคิดว่าหลังจากนี้สัก 2-3 เดือนข้างหน้าเนี่ยเตรียมตัวเก็บตังค์เลยพี่มินมาไทยแน่นอน fan meeting มาแน่ๆและดิฉันเนี่ยเพิ่งไปดูพี่แบ๊กกับน้องเซอามาบอกเลยว่าทั้งสองคนที่ไปมาคุณดีงามมากถ้าพี่มินมาก็จะไปต่ออีกแน่นอนเธอเพราะฉะนั้นก็ถ้าอนาคตมีคอนก็อย่าลืมไปต่อยๆด้วยกันเธอสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่ตามชมช่องเราเธอแล้วคลิปหน้าจะช่างเพลงอะไรหรือพายเพลงนั้นก็อย่าลืมติดตามช่อง Make MYDIEW เธอฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยค่ะขอบคุณทุกคนมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
Can you see 예고 없이 너를 사로잡을 타이밍 느낌대로 채워가도 돼.